วันนี้ก็มาลองเล่นเกมบน Galaxy S4 นะครับในปี 2024 ตัว Galaxy S4 เนี่ยจะเป็นจอ Super AMOLED เลยนะครับ หน้าจอ 5.0 นิ้ว แล้วก็ RAM 2 CPU เนี่ยจะเป็นของ Exynos 5410 นะครับ ก็เก่าแล้วแต่ว่าการใช้งานพวกทั่วไปยังไหวอยู่ แล้วก็แบต 2,006 มิลลิแอมป์นะครับผม แล้วก็ Android 5 Android ค่อนข้างเก่า แต่ก็ยังโหลดแอปโหลดเกมพวกนี้ได้ ไว้รับสายโทรเข้าโทรออกเป็นเครื่องสำรองได้เลยนะทุกคน แต่ว่าต้องเป็นมือ2เครื่องสภาพดีนะครับ มันถึงจะเล่นเกมได้ลื่น ความเร็วนะครับ ก็ผมเอาเกือบ 80 เลยทุกคน มันค่อนข้างหน่วงเวลากวดมุมมอง แล้วก็กราฟิก จะได้ถึงระดับขั้นสูงเลย โหมด frame rate สูง เปิดเงาได้ เปิด ocean ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะปรับเป็นมาตรฐานเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ แต่ก็แนะนำให้ปรับเป็นราบลื่นนะ ใครที่ได้รุ่นนี้มามือ2นะครับ ปรับราบลื่นเล่น แล้วก็โหมด frame rate สูงยังเล่นได้อยู่ กระตุกมากนะครับ เวลาเข้าล็อบบี้ค่อนข้างกระตุกแหละ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
touch screen ยังลื่นนะครับ ตัวนี้มันเปิดตัวมา 20,000 กว่าบาทเลยนะ ราคาเปิดตัวรุ่น top ๆมาก่อน แล้วก็จอคมสวยดีนะครับ จอ Super AMOLED เลย ปรับมาตรฐานแต่ว่าก็พอเล่นได้นะครับ พอเล่นได้มีหน่วงๆแล้วก็มีกระตุกบ้างเป็นบางครั้งนะครับ แต่ก็ยังว่าเลยรุ่นนี้มันนานมากทุกคนค่อนข้างนาน เล่นได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วอ่ะ
Yeah.
เหมือนจะเห็นคนวิ่งด้านล่างนะครับผม น่าจะบอท เจอคนก็มีแหลกๆหน่อยๆนะทุกคนเจอคนแบบยิงแบบตีโหดๆหน่อยเงี้ยนะครับแต่ก็พอเล่นได้ประมาณนี้เลยทุกคนมีกระตุกบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าปรับราบลื่นเล่นได้แบบลื่นอยู่นะทุกคนแล้วก็ใครที่จะซื้อ S4 มาเล่นในปี 2024 ต้องหาเป็นเครื่องสภาพดีนะครับแล้วก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตต้องดีด้วยแล้วก็แพ็กเกจ ก็ยังพอเล่นได้แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่มีงบน้อยเอามาเล่นขำๆได้อยู่ในปี 2024